จะไปฆ่าตัวตายยังไงตายแน่รับรองสมความปรารถนา นะจ๊ะอย่าไปเลยเดี๋ยวมันมีวิบากมีผัง ต้องไปฆ่าตัวตายกันอีก อย่านะจ๊ะ ถ้าจะตายเลยนั่งไปเลยไม่ได้ตายเถอะนิ่ง อย่างนี้สิ ไม่ได้ตายเถอะนิ่ง นี่พระเดชคุณหลวงปู่ท่านบอกไม่ได้ตายเถอะนิ่ง ไม่ตายสักทีนี่แล้วท่านก็หัวเราะ มีโยมอยู่คนหนึ่งนะ เล่าให้ครูผู้ใหญ่ฟังท่านอายุเยอะมากแล้ว แต่ครูผู้ใหญ่อยู่บ้านธรรมประสิทธิ์บวชได้ไม่กี่พรรษานะ ชอบมาเล่าเรื่องพระเดชคุณหลวงปู่ให้ครูผู้ใหญ่ฟังซึ่งครูผู้ใหญ่ก็ชอบมากเลย และจังหวะจะโคนดีดี อยู่ครั้งหนึ่งก็เล่า ว่า ท่านครับผมนี่นะ เข้าไปกราบพระเดชคุณหลวงพ่อ วัดปากน้ำ แล้วก็ไปกราบเรียนท่านว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ ทำยังไงเนี่ยผมถึงจะนั่งเห็น ธรรมกายเขาถือว่าธรรมกายได้กับเขาบ้าง ผมก็นั่งมาตั้งนานแล้ว ท่านก็ เอ็งเอางี้สิ เอ็งไป จุดธูปเลยนะหน้าโต๊ะหมู่บูชา ปักไว้แล้วอธิษฐานจิต ไม่ได้ตายเถอะ <laughs> นิ่ง ไม่ตายสักที ฉันเองสองคราวแล้วกันนี้ก็ว่าเป็นฉากๆเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดจะฆ่าตัวตายนะ ทำแบบ พระอริยเจ้าสิ นี่ไง ไม่ได้ตายเถอะใต้ต้นโพมาแล้ว ไม่ได้ตายเถอะที่โบสถ์วัดบางโพเวียง วัดโบสถ์บนนั่น นิ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตายไม่ใต้ต้นโพ ไม่ตาย กับตรัสรู้ธรรม ไปดูคุณหลวงปู่ในโบสถ์ วัดบางโพเวียงเป็นไง ไม่ตายไม่มรณภาพ ฉันเองสองคราวเนี่ยคราวหนึ่งเห็นดวงอีกคราวหนึ่งก็เห็นองค์พระ นี่มันเห็นดวงท่านนึกอย่างท่าน วันนี้นั่งดี ได้เลยเถอะนิ่งอ่ะ ดวงเกิดขึ้นมา ดวงดีเลย เพราะฉะนั้นจะไปฆ่าตัวตาย ไม่ต้องหรอกยังไงสมปรารถนาแน่